สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารนะครับของบาสเกตบอล เอ็น บี เอ ครับซึ่งในวันนี้ครับก็เป็นเรื่องนะครับของทางด้านชาคิล โอนิลนะครับซึ่งออกมาเปิดปากนะครับโจมตีทางด้านของเบนซิมมอนอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็บอกว่าเบนซิมมอนเป็นผู้เล่นที่ไม่ได้เรื่องนะครับซึ่งครั้งนี้แชคนะครับได้ไปให้สัมภาษณ์นะครับในพอดแคสต์รายการหนึ่งนะครับแล้วมันก็มีคำถามนะครับที่บอกว่าคุณรู้สึกยังไงกับเบนซิมมอนนะครับซึ่งมันเหมือนเป็นการย้ำคำถามนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งแชคครับเขาได้บอกว่าตัวของเบนซิมมอนนั่นน่ะเป็นคนที่เรียกได้ว่าไม่ยอมรับความจริงนะครับแล้วก็รวมถึงว่าแชคได้ blame บอกประมาณว่าซิมมอนตอนเข้าลีกมาใหม่ๆเนี่ยกระแสของซิมมอนคือถือว่าดีมากๆนะครับหลายคนเนี่ยคือนิยมชมชอบนะครับแล้วก็ฝีมือดูเหมือนจะไปได้ดีแต่แชคบอกว่ามันมีเกมหนึ่งครับที่เจอกับแอตแลนตาฮอคส์นะครับตัวของซิมมอนนั่นน่ะนะครับเอาแต่จ่ายอย่างเดียวไม่ยอมชูตนะครับซึ่งแชคเขาก็เกิดความสงสัยว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับในตอนนั้นหลังจากนั้นครับมันก็เป็นอย่างนั้นอีกนะครับมันทำให้แชคเนี่ยสรุปได้ว่าเบนซิมมอนเนี่ยเขาไม่กล้าที่จะชูตนะครับแล้วก็แชคเอามาเปิดโปงนะครับบอกประมาณว่าไอ้เกมแรกสองเกมแรกอ่ะผมว่าผมพอได้นะเพราะตอนนั้นคือแชคเขาเป็นสื่อนะครับอยู่ในรายการใน ที เอ็น ที นะครับซึ่งแชคบอกว่าไอ้สองเกมแรก สองสาม เกมแรกอ่ะผมทนได้แต่พอผมดูมันนะครับแล้วมันเกิดขึ้นเกือบทั้งฤดูกาลเนี่ยไอเหตุการณ์ที่ซิมมอนเนี่ยเอาแต่จ่ายอย่างเดียวแล้วคือมีจังหวะชูตก็ไม่ยอมชูตแล้วคือก็จ่ายออกมาให้กับเพื่อนๆแชคบอกว่ามันไม่ใช่แล้วนะครับแชคบอกว่ามันเหมือนว่าตัวของซิมมอนนั่นน่ะเล่นได้ไม่ดีนะครับแล้วก็รวมถึงว่าชูตไม่ได้นะครับนั่นทำให้แชคเริ่มมาเปิดโปงแล้วบอกว่าซิมมอนไม่สามารถที่จะชูตได้นะครับนอกจากนั้นแชคยังบอกว่ามันเป็นสิ่งที่แย่มากนะครับที่เขาเคยเห็นนะครับเพราะมันเป็นผู้เล่นที่ไม่คุ้มค่าตัวและไม่ได้เรื่องจริงนอกจากนั้นแชคยังบอกเขาบอกว่าหลายครั้งนะครับที่ซิมมอนบอกว่าซิมมอนบาดเจ็บบริเวณหลังซึ่งแชคก็ได้บอกชัดเจนครับบอกว่าผมก็ไม่รู้ว่าเบนซิมมอนเนี่ยบาดเจ็บบริเวณหลังจริงๆหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นเพียงแค่ข้ออ้างนะครับเพราะว่าหลังจากปิดฤดูกาลแล้วก็ฝึกซ้อมแชคบอกว่าซิมมอนก็ไม่เห็นมีอาการบาดเจ็บไม่ได้ไปหาหมออะไรให้พวกคุณเห็นเลยแล้วก็รวมถึงว่ายังมีการเล่นที่ยอดเยี่ยมทุกอย่างเหมือนเดิมแชคจึงสรุปได้ว่าซิมมอนนะอาจจะไปโกหกพวกเราก็ได้แล้วก็เอาอาการบาดเจ็บบริเวณหลังมาอ้างนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับทางด้านของทีมเทรนเนอร์แล้วก็สตาฟรวมถึงเอเย่นของเบนซิมมอนเนี่ยได้ออกมาพูดล่าสุดครับบอกว่าตอนนี้อาการบาดเจ็บของเบนซิมมอนเนี่ยไม่มีแล้วนะครับบริเวณหลังก็คือทุกอย่างหายหมดแล้วนะครับแล้วก็รวมถึงว่าจะสามารถกลับมาเล่นเต็มฤดูกาลได้อย่างแน่นอนนะครับซึ่งซิมมอนก็ให้สัมภาษณ์ครับบอกว่าตัวของเขาเนี่ยหายจากอาการบาดเจ็บบริเวณหลังแล้วจริงๆนะครับแล้วก็รวมถึงว่าเขาตื่นเต้นที่จะได้ลงเล่นในฤดูกาลใหม่นะครับก็ต้องรอดูแล้วครับว่ามันจะเป็นยังไงครับจะเป็นอย่างที่เบนซิมมอนพูดจริงหรือเปล่านะครับหรือจะเป็นอย่างที่ชาคิล โอนิลกำลังตั้งข้อสมมติฐานว่าซิมมอนนั้นโกหกพวกเราอยู่นะครับและนี่นะครับก็เป็นข่าวสารที่ผมนำมาฝากกันนะครับสวัสดีครับ
fourteen thirteen, Portland back in front. LeBron turning the corner.